สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศการทำงานในประเทศอิสราเอลคือเก่านั่นล่ะครับ ครับ ตากเมล็ดแตงโม นายจ้างใจดีคือเก่าครับมื้อนี้ ซื้อน้ำโค้กมาให้อีกแล้ว สิพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้นายจ้างซื้อหยังมาให้แหน่ อาเชษกำลังกลับในอยู่ครับ กลับในแตงโม ครับ ในแตงโมเมล็ดแตงโม มื้อนี้ก็มาตากในแตงโมคือเก่าแล้วครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนกว่าซุมื้ออีก แล้วแล้วมากินน้ำพี่เด้อ มาเข้าห่มพี่เด้อแล้วแล้ว นี่ครับ นายจ้างซื้อ ของมาให้ครับ เห็นลูกน้องตากแดดเมื่อยหลายว่าซั่นนี่ ลูกพี่พุ่น ซื้อมาให้แล้วไปจอดเซาห่มอยู่พุ่นครับลูกพี่ก็ได้ ครับ ซื้อหยังมาให้แน่น้อ ถุงคือใหญ่แท้คือกล่องใหญ่แท้บาดเนี่ย เว้ย เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย เป็นไดครับ พิซซ่าครับผม เฮ้เป็นได พวกล่ะกล่องบักใหญ่ครับพิซซ่าอิสราเอลครับผม เอ้ยน้ำโค้กอีก
แต่ขยะ
เอ้
ทีละกองทีละกองทีละกอง
ย
ทีละกองมีดมีดนี้มีดไหมบ่มีดอ่ะ
เขาปาดแล้ว
มีดปาดมีดปาด
เอาอันเครื่องปรุงห้อยหนาเนี่ย เครื่องปรุงห้อยหนาเนี่ยท่าน
โอ้มีแก้วพร้อมด้วยนี่
เอ้ย
เจ้าบองว่าช่วยกิน
แก้วแก้วแก้วบอง
มีหอดแก้วใส่ถ้วยน้อยมาให้
มีครีมพร้อม
เจ้าบองว่าช่วยกิน
ครีมพร้อม เอ้ยเอาท้าหนาท้าหนาห้อยหนาเบิดเลย
หมูยอใส่หมูยอ
จัดการจัดการ
หมูยอมีหมูยอมีบ้านนี้มีหมูยอ แก้วเด้อ
เปิดออกท้าหนาเลยห้อยหนาเลย
ห้องไหนแล้วฟังไง
นั่นละ ห้อยหนาพิซซ่านั่นละ ห้อยหนาเจ้าของเลยเนาะ จัดไป ส่งเครื่อง
นี่น่าเด็กเอาอีก
กำลังปรุงเครื่องปรุงรสครับ
บ่ต้องพลาดน่าเด็กก็ได้
น้ำโค้กได้มา6 ขวดน้ำแข็งถุงหนึ่งครับ พิซซ่า2 กล่อง เอ้ยถือใจอาเชษครับอาเชษมอมสูตรเลย
เสียเปรียบเสียเปรียบอยู่ฟังท่าน ตะโกนไว้ท่าน พิซซ่านั่งกิน
สังเกตนะเดี๋ยวดีๆเด้อ
ใส่พอดีเด้ออย่าใส่หลายเลยเด้อ
เป่าตุงเด้อ
โอ้โห
โอ้ดูนะ
อันครีมเด้อครีมเด้อ
เอานั่งกินดีๆหมอกอง
เออครีมทาพร้อม ฮะ
จำหมอหรือว่ายังไง
ครีมทาหน้าพร้อมตัว
นครพนมครับนคร
จ้ำเอาติ
จักเลยเขา
จ้ำก็จ้ำ เอา
แก้ไหมแก้ไหมแก้ไหมแก้แข็งไหม
ทำยังไงวะนี่ฮะ
จำได้บุหวน10 คน10 คน10 แก้ว
อ๋อใส่แก้วใส่แก้วเสือบ
ออกกล้องเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
โอ้
ที่พวกพากันกลับไปเนี่ยก็คือยากน้ำใดสดอยู่
มีแต่คนย่านกล้องครับบ่มีคนเข้าไปเอาเลย มีแต่คนย่านกล้องว่าท่าน
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเข้าไป
นี่ครับกองเชียร์ครับ กองเชียร์
ส้ม
กองเชียร์ครับ
กินแก้ว
ส่วนอาเชษพูดอ่ะอยู่ไกลกูมูฮ้อนหลายว่าท่านพูดอ่ะ
โอ้ในการแก้ว
ไม่ได้ฮ้อนไร
เอ้ย เอา
เอาเลย
เอาน้ำ
ทายก่อนเด้อ
ใส่น้ำแข็งก่อนใส่แข็งก่อน
โอ้ยางมาตัวใส่เลยแม่มอน
สองหนุ่มสองมุมครับ เป็นได
ไปได้ชิน สิบมึงรู้แก้วนี่เป็นไง
จับโคตรจับจำคอกันเนี่ย
นี่ครับพิซซ่า
ครับเรา
มีครีมใหม่พร้อมกับแก้วว่าซั่น
เราต้องใส่แก้วนะครับ
แก้วซีฟู้ดติน้ำจิ้มซีฟู้ดติ เบ้ยพี่น้อง นาพอโพด
นี่แหละเนี่ยว่าเสียบนาข้าวโพดนะ
เราต้องให้มันอันนั้นได้แก้ว
นาข้าวโพดนาสกิน
ปั้นคอไหม
แสดงว่าใช่เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
มาเด้อมาเด้อ
ไม่กินแล้ว
คือว่ามากินเนาะถ้าไล่สุดอยู่ สมบูรณ์ไล่เราไล่ต่อพอดีบ่ได้กินพอดี
แป้งพูดไม่ได้จะขอยังไง ได้ไหมนะ สามชิ้นเลย
โอ้ยแซ่บคักครับ เอามันเครียดหยังก่อคือไปนั่งอยู่ไกลแด่มาเถอะแม่
ถ่ายรูปยูทูบ
มาเถอะแม่
ถ่ายก็เจ้า
นายจ้างใจดีครับ ซื้อพิซซ่ามาให้กินครับมื้อนี้
ปากกินไหม
พวกมาแน่ชิ้นหนึ่ง คุยโทรศัพท์กัน
เอาบ่กินเลย
เอาแก้วบ่
แจ่วแจ่ว โอ้สี
ต้องสดต้องสดต้องสด
แล้วเขาว่าจน ไหนมันแซ่บใส่
ใส่ที่นี่ว่าใส่ทุกอย่าง เอาลงสด
ผมสดแทน
นี่ ชิมไปก่อน
สี
เปิดเมื่อพวก มาเปิดเมื่อมั้ย
บ่ได้เพียงไหนยังพูดยังไว้บ่บ่ได้
โอ้คือชิวเอ้ย
โอ้ไปว่านี่เป็นตัวยังมันนะไปเบิ่ง
ไปเบิ่งหยัง
เอ้ยเบิ่งหยังก็เบิ่งนั่นล่ะ
ไปนำเบิ่งกันขี้
นี่ครับ นมสดใส่ ปรุงรสครับโอ้ยอย่างคักเลยบัดอยากบอกอยู่ครับพี่น้อง โอ้ได้กินได้บัดเนี่ย โอ้